อร่อยอ่ะ ตอนนี้เรามาโผล่ที่ไหนคะ
ร้านเบียร์หิมะ
ว้าว แน่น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  มากมาก อร่อย อันนี้อร่อยเลย แต่อันนี้ของโปรดเลย ของโปรดนะ มาแล้วน้ำค่ะ มาแล้วมาแล้ว นี่ คือมันอร่อยมากอร่อยแบบอร่อยที่สุด คือแบบ ปีนึงต้องมากินอ่ะเนี่ยอร่อย โอเคจะกินปลาแล้ว
ใช่
มาดูซิมันเผ็ดแค่ไหน เผ็ดไหม อร่อยไหม
อร่อย
ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นนะคะ
เผ็ด
<laughs> เผ็ดมากเลยเหรอ
เผ็ด
อันนี้กินอะไร
กุ้ง
จุ้งเหรอ
มันไม่เผ็ด
<laughs> แต่เราเผ็ดนะ เผ็ดและเด็ดมาก
จ้ะ
แก้มเลยเหรอ เหมือนคนเป็นพับใน
เล่นอะไรเนี่ย
กินผักเหรอ อร่อยอ่ะ โอ้โห อันนี้เป็นเมนูสุดโปรดของใครคะเนี่ย
ของเขาเอง
ของใครคะใครสั่งมา
ของเขาเอง
ตัวเองชอบกินแป้งใช่ไหม นี่ไง อันนี้คืออะไรเอ่ย
แป้งทอด
ซุปแป้งทอด ว้าว ให้ทายว่าจะกินบ้าง <laughs> กินนะเขาก็กินถ้าตัวเองแบบว่าแกะแป้งออกให้เขาก็กิน ไม่ได้เอาที่ตั้งมาที่ตั้งอยู่ที่ในรถ ก็เลยต้องเอาแขนหนึ่งอะถือไว้ อีกแขนหนึ่งก็กิน มีความพยายามมาก